ตั้งแต่ยุคต้นของกรุงศรีอยุธยามานั้นนะครับ มีการปกครองแบ่งหัวเมืองเป็นหัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอก เมืองที่มีความสำคัญและมีประชากรหนาแน่น มีคติที่นิยม การสร้างพระธาตุหรือวัดพระธาตุขึ้นใจกลางเมือง เพื่อเป็นมิ่งเมืองและสิริมงคลเมืองนั้นๆ
ด้านนู้นนะครับ เป็นเจดีย์ช้างล้อมแล้วตรงข้างๆนี้ก็มีพระพุทธรูปที่คิดว่าน่าจะสมบูรณ์ที่สุดในปัจจุบันนี้นะครับ
ทางด้านสถาปัตยกรรมของอาคารต่างๆนั้น ตั้งแต่รากฐานขึ้นไปจนถึงยอดเสา กำแพงแก้ว ระเบียงคด และกำแพงรอบนอกของวัดต่างๆนั้นล้วนใช้ศิลาแลงเป็นส่วนประกอบหลัก ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่กำแพงเพชรเนี่ยครับจะเรียกว่าช้างรอบนะครับ แต่ทางสุโขทัยจะเรียกว่าเจดีย์ช้างล้อม วัดพระธาตุและวัดพระแก้วตั้งอยู่ในเขตพระราชฐานใกล้กับแนวพระราชวัง คติการวางผังของอาคารในกลุ่มวัดนี้นะครับ มีจุดเด่นคือพระอุโบสถอยู่ด้านหน้า พระเจดีย์หรือพระธาตุอยู่ถัดมา ถัดจากพระเจดีย์คือพระวิหาร มีการประดิษฐานพระนอน และพระพุทธรูปนั่งปางต่างๆ หลายรอบอยู่ในระเบียงคดชั้นใน พระนอนนี้นะครับจะยังคงมีลวดลายเห็นพระโขนง พระเกศเมาลี พระศกหรือพระเนตรที่ยังเห็นร่องรอยของความประณีตงดงามของสกุลช่างกำแพงเพชรที่รังสรรค์ปั้นพระพุทธรูปหรือพระนอนองค์นี้ขึ้นมา ฝากไว้เป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมให้กับลูกหลานได้ชื่นชม จุดเข้าชมอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรส่วนที่2นี้เริ่มที่วัดพระนอน ชื่อคล้ายๆกันแต่ไม่มีองค์พระนอนให้เห็นแล้วนะครับ ปัจจุบันพังสลายไปกับกาลเวลาเรียบร้อย ที่กำแพงวัดนี้นะครับจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่ามีการตัดศิลาแลงมาเป็นแผ่นยาวๆจุดเด่นของเจดีย์วัดสิงห์มีซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปอยู่4ด้าน ด้านซ้ายขวาทางด้านหน้าอุโบสถพบสระน้ำภายในนั้นใช้ศิลาแลงเรียงต่อกันขึ้นมาเป็นแนวผังสี่เหลี่ยมขนานกับตัวอาคารของวัด วัดนี้นะครับมองเห็นอยู่ไกลๆมีขนาดไม่ใหญ่มาก แต่มีความน่าสนใจที่ด้านในเดี๋ยวเดินเข้าไปดูเลยนะ
วัดนี้ ชื่อวัด ประหลาดมาก แล้วก็มีซุ้มเป็นพระ ที่แกะจากศิลาแลงองค์เล็กๆรอบ ทั้งสี่ทิศ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึง ตั้งชื่อว่าหมาผีนะครับ มาถึงวัดเจดีย์ช้างล้อมนะครับ ซึ่งเป็น วัดที่นับว่ายังมีความสมบูรณ์เหลือให้เห็นนะครับ อย่างเช่นลวดลายของช้างที่อยู่รอบนี้นะครับ เห็นไหมครับ น่าทึ่งและสวยงามอัศจรรย์มากครับ ช้างยังคงมีความ
สมบูรณ์อยู่มาก
ทุกคนครับวัดนี้นะครับเป็นวัดสุดท้ายแล้วขอปิดคลิปที่พระยืนด้านนี้นะครับ ซึ่งเป็นวัดสี่อิริยาบถนะครับ มีพระพุทธรูปปางยืนนะครับ ยังมีความสมบูรณ์สวยงาม
และสุดท้ายนี้นะครับ หากมีข้อมูลใดๆผิดพลาด ปาล์ม29เดินทางต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ